นี่ครับ สวัสดีครับเช้านี้ผมเด็กดอยพาไปนะครับก็มาเที่ยวป่าอีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับเนาะ เราจะขึ้นไปว่าจะมีกระรอกมีอะไรหรือเปล่า โอเคครับผม ครับผมจะขึ้นจากตรงนี้เนาะขึ้นไปข้างบนนะครับ คอยติดตามว่า เราจะไปหาได้อาหารไหมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะ สายๆแล้วเนาะ พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วครับ เช้านี้ผมมาสายๆนะครับไม่ได้มาเช้าๆเนาะ โอเคครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ ยิงไปแล้วทีหนึ่งเนาะยิงใกล้มากเลยดู เห็นไหมครับข้างบนเนี่ย เนี่ย โอ้โหดู โดดไม้นี่กระจุยหมดเลยครับ อยู่ตรงนี้ยิงนะครับเนาะ ยิงใกล้ๆเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่า มันตกไปทางไหนนะครับ ยิงใกล้มากนะครับ ยิงใกล้มากแต่ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า โอ้ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าใช่แล้วไม่ใช่วะ ผมยิงใกล้เกินนะครับผมก็เลย ยิงหัวมันแต่ไม่รู้ว่า มันจะโดนหรือเปล่า เพราะว่าถ้ายิงลำตัวเนี่ย คิดว่ามันจะ กระจุยหมดนะครับ ก็เลยยิงแต่หัวแต่ไม่รู้ว่า โดนหรือเปล่า เอ๊ะไปไหนวะ หรือว่าไม่โดน โอเคเดี๋ยวหาดูดิ มันอยู่ตรงไหนเนาะ ครับตอนนี้ผมก็หาแบบว่า อันนี้หมดเลยเนาะ น่าจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่ามันลงไปข้างล่างนี้ ก็ไม่น่าจะไปนะ โอ้ อยู่นู่นจริงๆด้วย โอ้มาไกลมากเลยดู นี่นี่นี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ตัวผู้เนาะ ยิงจากข้างบนเนี่ยนะครับ ก็ตกข้างบนเนาะผมหาตั้งนานเลย ที่ไหนได้มัน มาอยู่ข้างล่างนี้เนาะ โอเคได้แล้ว หาเจอแล้ว โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ได้มา กระรอกหนึ่งตัวนะครับก็โอเคละได้อาหารนะครับ นี่ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเด็กดอยพาไปก็ต้องลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปนะครับ